วงการหมอลำและโซเชียลมีเดียกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังเพจอีเซียม V6 รายงานว่า แพรวพราวหมอลำชื่อดัง ได้เปลี่ยนทนายความใหม่ เพื่อรับมือคดีหมิ่นประมาทมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท โดยว่าจ้างทนายพัฒน์ ซึ่งถือเป็นทนายชื่อดังที่มีประสบการณ์ด้านการสู้คดีซับซ้อน และมีชื่อเสียงในวงการกฎหมายไทย รายงานระบุว่า การเปลี่ยนทนายครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้การประสานงานของ บอสเอ พี่สาวคนใหม่ของแพรวพราว ซึ่งทำหน้าที่จัดหาทนายชั้นนำเพื่อให้การต่อสู้คดีมีความเข้มแข็ง และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กระแสข่าวนี้สร้างความสนใจอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ โดยแฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักด้านกระบวนการยุติธรรมและความเป็นธรรมทางสังคม ความคิดเห็นและมุมมองจากแฟนคลับ หลายความคิดเห็นชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของคดีและกระบวนการทางกฎหมาย เช่น ไลฟ์สดว่าเขาเปล่าๆขนาดนั้นจะงัดอะไรมาสู้คดีอีก กรรมคือการกระทำเมื่อมันทำงานคุณก็หนีไม่พ้น รู้ใจตัวเองดีที่สุดน่าชื่น อกตรม ข่าวลือที่ศาลรับฟ้อง แสดงว่ามีหลักฐานและมูลเหตุจริง เปลี่ยนทนายเหมือนเปลี่ยนจุดๆเลย ทุกอย่างขึ้นกับหลักฐาน ไม่ใช่แค่ทนายเก่ง ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนความเข้าใจของแฟนคลับในเรื่อง ความสำคัญของหลักฐานและบทบาทของศาล ว่าการตัดสินไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อเสียง หรือความเก่งของทนายเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ปรากฏจริง แฟนคลับบางส่วนยังเน้นย้ำว่า แม้ทนายจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและมีชื่อเสียง แต่หน้าที่หลักของทนายคือ จัดเตรียมเอกสารหลักฐาน วางกลยุทธ์และคำพูดที่จะใช้ในศาลไม่ใช่ตัดสินคดี การตัดสินขั้นสุดท้ายเป็นอำนาจของศาลตามกฎหมาย ซึ่งผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียก็ยังอยู่ในกรอบสิทธิการแสดงความคิดเห็น หากไม่มีเจตนาหมิ่นประมาทหรือบิดเบือนข้อเท็จจริง การเลือกใช้ทนายพัฒน์ซึ่งเป็นทนายความชื่อดัง ถือเป็นการสร้างความมั่นใจในกระบวนการสู้คดี เนื่องจากคดีหมิ่นประมาทมูลค่า 5 ล้านบาท มีความซับซ้อนและต้องการความชำนาญในการจัดการหลักฐานและคำให้การ ทนายมีหน้าที่เตรียมเอกสารหลักฐานทั้งหมดให้ศาลพิจารณาอย่างครบถ้วน แม้ชื่อเสียงของทนายจะสูงเพียงใด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความแข็งแรงของหลักฐานและพยานที่นำเสนอต่อศาล แฟนคลับหลายคนยังชี้ให้เห็นว่า กระบวนการทางกฎหมายมีความเป็นกลางและยุติธรรม การฟ้องร้องหรือออกสื่อเพื่อตอบโต้คู่กรณี แม้บางครั้งอาจมีความรุนแรงทางวาจาหรือวิจารณ์อย่างรุนแรง ก็ยังอยู่ในกรอบของสิทธิหากมีหลักฐานสนับสนุน และศาลจะเป็นผู้ตัดสินตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ เหตุการณ์นี้ยังสะท้อนถึงความสนใจของสังคมออนไลน์ต่อวงการหมอลำและวงการบันเทิงไทย ประเด็นการเปลี่ยนทนายและการต่อสู้คดีหมิ่นประมาท ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม แต่ยังเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของศิลปินและการสื่อสารกับแฟนคลับ ชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า การเปลี่ยนทนายเหมือนการปรับกลยุทธ์ในชีวิตส่วนตัว ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามสร้างความได้เปรียบทางกฎหมาย และเป็นการจัดการกับข้อพิพาทอย่างเป็นระบบ ในขณะที่บางคนมองว่า การเลือกใช้ทนายชื่อดังอาจสร้างความมั่นใจให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวขึ้นอยู่กับ หลักฐานที่ศาลรับฟัง อีกประเด็นที่แฟนคลับให้ความสนใจคือ การใช้โซเชียลมีเดียในการวิจารณ์และติดตามข่าวสาร การสื่อสารในโลกออนไลน์มีอิทธิพลต่อความรับรู้ของสังคม และภาพลักษณ์ของบุคคล การออกมาให้ความเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์ต้องระมัดระวังในการอ้างข้อเท็จจริง และหลักฐานเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด เหตุการณ์การเปลี่ยนทนายและต่อสู้คดีหมิ่นประมาทมูลค่า 5 ล้านบาทของแพรวพราว หมอลำชื่อดัง เป็นตัวอย่างของการผสมผสานระหว่างวงการบันเทิงกับกระบวนการทางกฎหมาย แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของหลักฐาน ความเป็นมืออาชีพของทนาย และบทบาทของศาลในการตัดสินคดีอย่างเป็นธรรม แฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมากยังคงติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด ทั้งในแง่ของผลคดีและการสื่อสารของศิลปินในสังคมออนไลน์ เรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่คดีความ แต่สะท้อนถึงความสนใจของสังคมต่อความยุติธรรม ความโปร่งใส และการจัดการความขัดแย้งอย่างมืออาชีพ ข่าวนี้จัดทำและวิเคราะห์ตามข้อมูลจริงจากเพจ Easium V6 และความคิดเห็นของชาวเน็ตที่ปรากฏในสื่อออนไลน์เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงหรือกล่าวหาใคร ข้อมูลถูกเรียบเรียงเพื่อความเข้าใจของผู้อ่าน และการวิเคราะห์เชิงข้อเท็จจริง เกี่ยวกับกระบวนการทางกฎหมาย และสังคมออนไลน์ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจ Easium V6 ครับ